ล่าสุดก็คือ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
เกลือเหี้ย เกลือเหี้ย
ยังเหี่ย
ไปไสเดี๋ยวนี้
กิน ไป
ยังเฮีย
เกลือเหี้ยกิน
ยังเฮีย
เกลือ
สบสบายดีป่ะลูก
เออผู้มันอยู่นอกผู้
ไม่ได้จะเอา
เกือบยังเหี่ย
สบายดีพี่น้อง
จ้างเลย
โอ้ยฮะ
บ่าวลังพี่น้องบ่าวคิวบ่าวโตโน่
สวัสดีปาลู
สามหนุ่มมาพ้อกันก็ต้องจัดเมนูสลอง บ่เฮ้ย
อันนี้ก็ปลาหมึกกัน
โอ้ ปลาหมึกบ่ อาสามหนุ่มมาพ้อกัน
ยัง ปลาหมึกไงเอา
กินข้าวแล้วเลยได้พี่น้องนี่
ลองเบิ่ง
กินข้าวแล้วแต่ว่าบ่แล้วได้สามหนุ่มเฮานี่
ปั้นเฮาบ่ได้กินครับ
<laughs> บ่ นี่อาหารมักขนาดเลย
หมักแห้ง
ถ้ามีแบบเผ็ดๆเนี่ยค่ะกัดมาพริกอีกโอ้ย
บ่มีแล้วบ่ตัวเผ็ด
เบิดแล้ว
ผู้เป็นกล่องน่ะได้
ห่วย
ไปเก็บอ้ามาพริกดิบนะมันต้องใส่พริกผง
นี่เด้นี่มาพริกดิบไอ้ล่างเก็บมาเลยนี่
โอ้ยก็ไปเก็บพริกดิบมาบักลายเนี่ย
เพิ่นสิพากันต้มมาม่าพี่น้องอ่า
ไม่เฮาได้ตีหนูห่อหนึ่ง
ทีมงานกินมาม่าเฮา
เพิ่งมาแล้วลูก
อ่ะว่า
เฮ้ยไอ้ ไอ้
แบ่งปันกันพี่เนาะ
โตโน่แล้วบ่ยากดอกเออ
อ้าว
อ่า
ระเบิด
อ้าวเขามีก็ยังปั่นอยู่เนาะ
อยู่นำกันปันกันเออ
นี่กินน้ำกันแล้วเนาะปั่นกัน
ไอ้โน่ก็ไปเอามาอีกคนละสองซอง
เอา
นี่นะนี่
ช่องเดียวก็
อ้วน เอาจิโน่นี่
ฮะเขาพอแล้ว
เอา
ช่องเดียวอ่ะไอ้นี่
ไหนทำไมเอาไปสาม
เอาเอาคนละซอง
เออ
อืม
เอาจะเอา
กินให้มันหมดเด้อ บ่เหลือเนาะ ว้าพี่น้องนี่
เบิ้งกินมื้อละหาซองไปเลยหนู
โอ้ย ข้าเจ้ายังกำลังเป็นวัยรุ่นน้อยมากขนาดเลย กินข้าวบ่เละ
ข่าวก่อนกับว่า
เธอก้อนก็ไปเอาคือกัน
เฮ้ยเขาไอ้ต้มน้ำก่อนสิต้ม
โอ้ยลูกข่อยก็บ่ยอมคือกัน
ไข่ไข่มันทุกแล้วไข่
โอ้ยหอนมันตัวเธอหันกะสิกินบ่ลูก
บ่ยอมตอนนี้
เออเดี๋ยวพอต้มให้
บ่ยอมอยากกินคือกันหนู
หยางลูก
อืมนี่
เท่าก้อนก็อยากคือกันเห็นเขาอายกิน
ปัดภาษาภาษีไปเลย
มันแซ่บกว่าข้าวอยู่บ่เฮ้ย
เออแซ่บไหม
แซ่บกว่าข้าวอีกปาดไอ้โน่ว่าแซ่บกว่าข้าวอีก โอ้ยหัวเฮียงหัวเลย สูงไล่เลี่ยกัน ร้อยร้อยหกสิบเจ็ดสิบ
เจ๊แต่มอหนึ่งอุด
ยะ
มอมูโต
มาเน่า โมโต
จอยแล้วกินเส้นลายพวก
จ่อยแล้วบ่เฮ้ย ลดหุ่นกินเศษหลายบ่
ตะกี้มันบ่ได้อ้วน
ไอ้หลังคือโอ้ยตะกี้บ่ได้อ้วนไปนี่ตอนทำมาอย่างนี้เนาะ
มาพี่น้อง
มันกินลายมา
ตอนน่ะติด เล่น นอนหามุงมาฮอดบ่ได้นอนครับบ้านนี้ แทบสิกูมื้ออะไรมาฮอดบ่ได้นอน
เตะ ตะกี้นะ
ทำนี่แล้วบอกว่าไปบ้านน้อง
มันฮ้อนแล้วบ่ไปบายเบิ่งดู
ซ้ำนี้นะ
น้ำหม้อซุโต
ซ้ำนี้นะไปทำพ่อคนนั้นนอนครับ สองสองทุ่มกว่าสิไป
ม่วนม่วนพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อสามหนุ่ม
อ้วนเราไปหาเลย
เอายังบ่ฮ้อนบ่เฮ้ย
เนี่ยยังไม่ทันดีจ้ะ
น้ำมันหลาย
ห้องน้ำมาใส่ใหม่เนาะใจเย็นๆใจเย็นๆ
แบบว่า
จะหน่อย
เคยกินบ่พริกเผาเคยกินบ่
ยำดูยำสดๆดู
โอ้ยตาย
กินไหมอ้วน
นี่ มัน
<laughs> บ่กล้า
กินแม่น่ะ
มันบ่มีกับแก้มบ่กล้าเด้เนาะ
เจ้ายา
ย่ำกับกะปินะ
เด้ดีดเลยนะ
ห้องน้ำอยู่ใช้เจ้ายา
ไป ลุยน้ำดีดเลย
อ่ะขยะไปเหียอะไรนะ
แป๊บนึงบ่มะนาว
<laughs> เอาเด้อเอาดีๆเด้อ
น้ำสะทรายเด้อ
อ้าวอันนี้น้ำ
ทำผู้เดียวก็เบิดแล้วนะมัน
ห้องอ้วนจ้า
เออ
นี่เลิศอันนี้นี่
เออให้มันเก็บ
ใส่หนูบ่ทันอีกหนู
นี่
ตอนตอนนั้นเด้
เออ
บ้าบ่เอาออกไปถิ่มแล้ว
อะไร
กินน่ะทูอยู่น่ะ
เออ
ของเฮาออกไปถิ่มแล้ว
น้องตัวกินน้ำใสตัวเดียวกินลงไป
เออ
ก็ต้องใส่บ่ทันแกะได้ก็ต้องใส่
ว่ามันอยากฝากต้นกินได้หมอน
อ่าดูน้ำใส่เอากะแกง ไม่ใช่เอาบ่ได้
อันนั้นนั่น
อะไร
นั่นนะกินนั่น
มึงเว้นบ่ได้กินน้ำใส่อยู่
มาไหม
เออเอาเอาออกรถเออ เท่านั้นเออเอาออกรถเท่านั้นโอ้ยอย่าเถียงกัน
จบแล้วนะ เอาจบไปแล้วก็ได้เอาเนาะ
เออเฮ้ย เตะหูน้ำลังจนสิบ่มีหอดน้ำ
อ้าวมันบ่แม่นของเฮาอยู่ดีเนาะ
ก่อนไข่มันเต็ม
แม่สิเฮ็ดให้อยู่
ดูดูดู
อืม บ่กินดอกเรื่องของเรื่องนะ
เหรียญบ่เหรียญอย่างเดียว
รถจกบน ใหญ่แท้
สามหนุ่มเฮาพี่น้อง ต้มมาม่าหลังอาหาร หลังอาหารแลง
น้ำกินน้ำได้สู้ไปกันมาพี่
อย่า
น้ำกินน้ำ
ห้ามกินน้ำบ่
เขาบอกกินนะ
โอ้ เอาก็บ่กินบ่พริกนะเนาะ
บอกกินน้ำนะฮะกินแต่มะเขือ
หอยของโตคือบ่อบจักเทื่อให้มันได้สิสุกให้โต มันก็เย็นหมดแล้วน้ำ
สูตรใหม่
สูตรใหม่อ่ะถ้าสัก สามนาทีกินได้
สุกแล้วกินเลยแบบ
อืม
ปกติเขาปรุงก่อนแล้วยังใส่น้ำอยู่ใส่น้ำอยู่น้ำปรุง
เออบัดนี้บัด มันสิบ่เจ็บอีกทั้งโตน่ะทิวเอ้ย
อย่างมันบ่
มันได้สิสุกไงโต โอ้ยเฮ็ดดีๆ
ได้กินน้ำล้างงูกะยา
เอาก่อนหากได้กินน้ำลังบ่
บ่ดีแล้ว คิดถึงบักอ้วนพอเนาะโต
ไปเลย เดี๋ยวลูก
รถไฟคือบิดแท้
ขักลายอะไรจ้ะ
ขักลายถอยใครขักลาย
รถตะไคร้บ่ เออ
ว่า
ขักลายบ้านเนี่ยไอ้แคทบอกให้บิดดังๆบุญแล้วเขาจีด่า มันก็เท่มันก็ขับขี่รถเลย
เอาอันใหม่โอ้ย มา สะดวกมา
ไม่เอาบิดดังมันก็ขับเลย
เอาโลดแหล้วยังเอาก็ได้
ไม่ได้ยินในบ้านนอกอยู่ไหน
เขาแก้ให้ตัวเลย
โอ้มันนี่ซื้อ
อ่าฮะ
ของเราบ่ได้แก้ได้ สุกแล้วเร็ว
สุกแล้วบ่โอ้สุกแล้วก็กิน
สุกแล้วล้างก่อนล้างก่อนเถอะ
อย่ายุ่งนะ
โอ้ <laughs> นาทีเดียวอ่ะขยะดอก ท้องใสยังดี ปรุงรสตามใจชอบ
ใส่น้ำตาลขาประมาณ
อืม โอ้ย ก็บ่กินนำแล้วเฮ้ยใส่น้ำตาลครึ่งโล มันก็บ่แม่นกินมาม่าแล้วมันก็กินน้ำตาลเท่านั้นแหละ
รถห้องหมออยู่ใส่
ว่าจะถามรถของหมอเห็นยังดิ
พากูไปหาหมอก่อนกูกินน้ำตาลหลายโพด
มีรถของหมอได้ท่านนี่
มันจะหลดห้องโล่งบ่
<laughs> เออ
เออ มีแต่รถตุ้ยเด้อเฮ้ย รถตุ้ยน่ะไวโพด
มาแล้วบ่
เออรถห้องหมอน่ะบ่บ่มีเด้อเนาะโน่
ไปถามหาดิบ่
ไปแล้วบ่
บ่
ยังนี่นะ
เขาสิกินอยู่เรื่อย
เอาเบิดเอาเบิดมึงเบิด
เออกินเออกินอยู่นี่แหล้วเฮ้ยกินแห้งบ่
เออ
ลองมันเหีย กินอยู่นี่แหล้วเฮ้ยสิไปกินอยู่ไสกินแล้วเพิ่นล้างถ้วยอีกเด้อห่า
สูตรลุงเทนเลยนะหนู กินสูตรลุงเทนโหลดแห้งๆเลย
ถ้วยผู้ใด กินผู้นั้นล้างเด้
สุกเลยบ่สุกก็ยังให้มันอุ่นมึงโน่
<laughs> นอนสองคน
มันก็สิสอเนี่ยออกมันมาเนาะ
<laughs>
ยุงกัดว่ามึงเห็นบ่
โอ้ย
ยุงลายกระดอเนาะ
นี่ไอ้ร่างต้องเฮ็ดแบบนี้ กินบักพริกนะ
กินในนี้บ่เดี๋ยวนี้ จัดไปโลดมักกินในไสก็กินโลด
เออ กินอยู่พุ่นเลยเอามาพี่ได้พุ่นเลย เดี๋ยวมาโต
เออกินในโต๊ะนะ คนละสองซอง มาม่าที่คุณป้า ซื้อให้เนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณยาย
ที่คุณยาย
ได้กินมาม่า
ของมักเลยน้อยเนาะขอบคุณหลายๆเด้อคุณป้าเด้อ
อืม
ขอให้คุณป้าอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ ตอนนี้ดาราคุณป้าก็มาครบสามเลย แต่แม่ใหญ่คือเหิงแท้เนาะ เรากินข้าวสงสัยเออเราตายกินข้าวแล้วแล้วจังสิลงมา
เกมีนะ
ถ้ากินข้าวแล้วก็ลงมา
ใส่โลดบัดนี้
ย้ำก่อนเด้อพี่น้องกินข้าวเลยได้นี่ แต่ว่า ซุเพิ่นมักมาม่าเนาะบ่แม่นว่าบ่ได้กินข้าวกินแล้วแล้ว
เฮากินแล้ว
อืมกินนำกันหมดสามแต่ว่ามักมาม่า
หิวมาม่าอีก
หิวมาม่า
เกเกมีนะ
โอ้หิวมาม่าอีกเอามากิน
อืม
มันขาดมาม่าบ่ได้
เออแม่นบ่
มามามันดิ
อืม เอายืนกินแล้วบ่เฮ้ยอ่ะกินโลด
เด้ตัง ตังอยู่เนาะ
มันบ่พอกันตั้งบ่พอกันยืนกินโลดเออ ขาดมาม่าบ่ได้ไอ้โน่ว่า
หันหลังกัดคำละหน่วยโลดมันจังบ่เผ็ด
หิวแห้งอีกได้ไอ้โน่ว่านะ
มาแม่เห็ดไข่มา กินบ่
อย่าไปเอาหมดได้เอาครึ่งเดียวก็พอ
ต้มแบบนี้เลย
เออต้มมาแล้วมันจังสุกไว ไผ่ก็หมดแล้วบ่จัก
ได้มันใส่น้ำมา เก็บเอียง
หักเอาส่วนหนึ่งก็พอแล้ว
อืม ซุป
อ๋อเด้อ ขึ้นหูเฮาบ่
ยังเผ็ดฮอดหู เผ็ดขึ้นหูเลย เผ็ดขึ้นหูแล้วพี่น้อง
กำละหมากโลดหมักพริกนะมันจะหมกเพชรขันกัดแล้วมันเพชร
เออ เขาเจ้าว่าเออคันกัดแล้วมันเผ็ดได้บีบีมันแตก
เพชรมันก็เพชรบาทเดียวเนาะ
ผู้เฒ่าเขาเจ้าว่า
บีมันแตกเขาเจ้าว่า
มันเพชรบาทเดียวมันมันเศร้าเลยนะ
อืมมันหวานเด้ กัดกินกับกะปิเว้ย โอ้ยเป็นตาแซ่บนำอีหลีได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ ปาดโต
เดี๋ยวลองมันได้พัดกันนะ
แต่ละคนมีแต่เต็ม เต็มคาราเบลโอ้ย สุดยอดอีหลีกินดีอยู่ดี
อ๋อเด้อ แถมเขาเงา
กินเผ็ดอยู่ฮอด บ่ได้อยู่ฮอดแน่นอนน้องแอ กินดีอยู่ดี
ตอนหลังแง่เปิดพัดลม
ไปแล้วไปเอาน้ำเลยนึง หมอโน
หมอบอกกินแล้ว
เออ เออ เห็นเขากินก็ เป็นตาอยากอยู่เดะ
ยาอีก เจ้าก็ยาทั้งเขาอีก
เป็นตาแซ่บเดะจุบจับจุบจับโลดกินมันก็หอม เนาะ เป็นตาแซ่บอยู่เดะหากแต่ว่ากินบ่ได้ปานใด
กินเผ็ดไม่ได้
เออกินบ่บ่ว่ากินแต่เผ็ดมันกินมันบ่แล้ว
หมอสั่งห้ามกินเผ็ด
แต่ว่าโอ้เป็นตาคิดอยากนำอยู่
ปล่อยในขี้ได้ขอกระบุกินได้กะปิ
อือ โว้ยรสชาติมันบ่ได้เป็นคือมันเหม็นเนาะ
บอกมันแซ่บบ่ซู
จักแล้วข้อยก็บ่ได้กินคือกัน
ตัวเป็นหนัก
มันมันบ่หรือมันเป็นอะไรคือกะปิน่ะ บ่เคยกินได
มันบ่อยากสู่แบบตัวเป็นหนักนะบัง
ๆสีเข้ม
สีเข้มๆบ่
เค็มบ่
แต่ตัวแบบ
เค็มๆมันๆ
ตัวแบบมันคล้ายๆแบบเป็นหนักแล้วมันอยากออกหวานๆตัวนั้นมันแซ่บนะ
เออ เออมันคนละแบบบ่
มันมีตัวสำเร็จรูปตัวตัวหนึ่งมันคือแล้ว
อืม โดย
เป็น
โดยโดยโดย
กินนะ
ตัวฟ้าสีแดงนั่นแหละ
ขนม
อืมมันหวาน
เออ
โอ้หลุดเทนนะอย่างน้อย อุ้ย
อยู่บ้านเรานี่เขาสิฮิตขนาดใดพี่น้องกินกะปิกับข้าวปุ้นหรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะสิมีกะปิให้โลดใด ในร้านน่ะเนาะขาดบ่ได้กะปินี่ เราเวลากินก็มีแต่ตอนลุงเทนเฮ็ดแจ่วกะปินั่นแหละ
กินอยู่ขนมเจียวกะปิ
<laughs> แจ่วกะปิน่ะกินอยู่
มันละลายน้ำมันเห็ดหลายอย่างเลยคันมาแซ่กินสดๆนี่บ่
บ่เคยลองชิมเบิ่งจักเทื่อ
อืมบ่เคยกิน
เฮียแต่ว่าอยู่บ้านนะพักมันน้อย
เจ้าว่ากินผัดติดใจซะบ่จักเนาะ
จักจัง
<laughs> ดีแล้วบ่กินบ่ติดใจ
มันจังบ่เปลืองหลายอย่างเนาะ
เออแม่น กินผัดสิติดใจซะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายด
จับบ่งบุญยุม
ี